สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับ วันนี้ช่อง Mammoth Life นะครับจะมารีวิวสว่าน Shining สว่านโรตารี่นะครับเป็นสว่านกระแทกที่สามารถเจาะได้ สามารถเจาะปูนได้ เจาะไม้ได้นะครับ แล้วก็รวมถึงการสกัด พวกวัสดุที่เป็นคอนกรีตได้นะครับ ในราคาสว่านโรตารี่นะครับ ตัวนี้ ราคาหลักร้อยนะครับ ประสิทธิภาพตัวนี้เพราะว่าให้หลักพันเลยเนาะส่วนความทนทานยังไง เดี๋ยวต้องลองใช้ก่อนเนาะตัวนี้มีรับประกันสินค้าให้ 3 เดือนนะครับ ถ้ามีปัญหาสามารถเคลมได้กับทางบริษัทเนาะตัวนี้ผมซื้อมานะครับในราคาอยู่ประมาณหลักร้อยนะครับ ไม่แพงมากนะครับ ราคาปกติของเขาก็อยู่ประมาณ 900ถึง1,000 บาทนะครับ ผมซื้อมาในราคาพิเศษจริงๆเนาะประมาณ 600-700 บาทเท่านั้นนะครับ ถ้าเพื่อนๆอยากรู้แล้วครับว่าราคานี้มันได้อะไรบ้างครับในกล่องเดี๋ยวเราลองไปชมในกล่องกันนะครับ ว่าได้อุปกรณ์เครื่องมืออะไรมาบ้างเนาะ สว่านโรตารี่นะครับ hammer นะครับ สว่านโรตารี่นะครับยี่ห้อ Shining นะครับ Shining เป็นสว่านเนาะ ไอ้ตัวนี้ เราไปดูในกล่องเขาก็จะแถม กล่องเก็บมาให้นะครับ อย่างดีเนาะเปิดมา ประมาณนี้ ก็จะเจอกับตัวสว่านนะครับ1ตัว ไปดูอุปกรณ์อันนี้จะเป็น อันนี้นะครับก็ช่วยจับนะครับนี่ตัวช่วยจับเนาะ จะมีหัวเปลี่ยนหัวแรก จะใส่กับพวกสว่านกลมนะครับ ตัวนี้ สามารถเปลี่ยนได้ อันที่2จะเป็นแบบการจับ ดอกสว่านเจาะปูนนะครับหัวสว่านเจาะปูน แล้วก็มีก้านวัดนะครับ แถมมาให้เนาะเอาไว้ใส่กับตรงนี้ เพื่อวัดระยะครับในการเจาะ แล้วก็ดอกนะครับ ดอกเจาะปูนนะครับ ประมาณนี้ นี่คือดอกเจาะปูน1ดอก2ดอก3ดอก4ดอกนะครับ ก็จะมีประมาณนี้ อันนี้ไม่ใช่นะครับ อันนี้เป็นของมากิต้าอันนี้ซื้อมาเอง ไปดูกันที่ตัวสว่าน แบบนี้ ยี่ห้อ Shining นะครับ ก็จะเป็นรุ่นนี้นะครับ ประมาณนี้ ส่วนตัวสว่านนะครับ ก็จะมีกำลังไฟอยู่ที่220 โวลต์นะครับ 50-60 เฮิรตซ์ 1,500 วัตต์นะครับ ส่วนความเร็วรอบนะครับอยู่ที่ 0 ถึง 1,300 รอบนะครับ ขนาด 26 มิลลิเมตรนะครับ ประมาณนี้ ส่วนโหมดในการเจาะนะครับ ก็คือ 1 เลยครับ จะมีการเจาะแบบปกติ 2 ก็คือจะเป็นการเจาะนะครับ การเจาะกระแทกนะครับ ตัวนี้ 3 ก็คือจะเป็นการสกัด นะครับ ตัวนี้ ส่วนวิธีการเปลี่ยนก็คือกดแล้วก็หมุน ประมาณนี้ นี่ประมาณนี้ อันนี้น่าจะไม่ยากจนเกินไปนะครับ ส่วนอีกฝั่งหนึ่งนะครับ ก็จะบอกชื่อยี่ห้อนะครับ แล้วก็บอกขนาด ในการเจาะเนาะ ก็จะมีเจาะกระแทกนะครับเหมาะเท่าไหร่ ใส่ดอกโฮลซอเท่าไหร่นะครับ ขนาดดอกสว่านเท่าไหร่เนาะนี่จะมีค่าต่างๆบอก ก็ประมาณนี้ วัสดุก็คงทนแข็งแรงนะครับ ประมาณนี้ ส่วน ด้านนี้นะครับ ก็จะมีการเปิดนะครับ ให้หมุนไปหมุนกลับตรงนี้เราสามารถเลื่อนได้ ตรงนี้ นี่ เห็นไหมครับ มีสวิตช์ประมาณนี้ มีการล็อก ตรงนี้สวิตช์ มีการล็อกกดปุ๊บ กดล็อกได้ ประมาณนี้ ส่วน ขนาดของสายไฟนะครับก็ นะครับ ก็อยู่ประมาณ 1.50 เมตรนะครับสำหรับสายไฟเนาะ สายไฟก็นี่ครับจะเป็นปลั๊กแบบนี้ นี่ครับอันนี้เป็นขนาดของสาย ไม่มั่นใจว่าเพื่อนเห็นไหมตัวนี้ อันนี้ขนาดของสายเนาะ ก็ตัวนี้ผ่านการใช้งานมาเรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับอุปกรณ์ที่ครบกล่องเนาะในราคาไม่ถึงพันเดี๋ยวให้เพื่อนๆลองไปฟังเสียงการเจาะ กันดีกว่านะครับ สว่านโรตารี่นะครับในราคาหลักร้อยนะครับคุณภาพก็ใช้งานได้นะครับ เน้นการใช้งานแบบทั่วไปนะครับสามารถซื้อติดที่บ้านไว้เนาะ สามารถเจาะพวกอิฐพวกปูนนะครับได้รวมถึงพวกผนังนะครับสามารถติดเพื่อฝังฟุก แขวนของต่างๆภายในบ้านได้นะครับราคาไม่สูงมากเนาะราคาก็อยู่ประมาณหลักร้อยนะครับ ราคาปกติก็อยู่ประมาณ 800-900 บาทอันนี้ซื้อมาในราคาที่มันพิเศษกว่าเนาะราคาอยู่ประมาณแค่ 600-700 บาทนะครับเมื่อหักส่วนลดต่างๆเนาะสามารถใช้งานได้นะครับข้อดีก็ในเรื่องของราคาครับแล้วก็อุปกรณ์ที่ให้มาที่ค่อนข้างครบครันนะครับไม่ว่าจะเป็นพวกข้อต่อนะครับต่างๆสำหรับการจับดอกสว่านนะครับรวมถึง ดอกสว่านที่แถมมาให้นะครับก็มีให้ครบใช้เกือบทุกขนาดเลยนะครับ ประสิทธิภาพก็ค่อนข้างครบครันนะครับแล้วก็มีการรับประกันสินค้าให้ถึง3เดือนนะครับ รุ่นนี้ถ้าเพื่อนๆคนไหนนะครับสนใจสามารถกดสั่งซื้อจากทางที่ผมปักหมุดไว้เนาะด้านล่างเนาะ ถ้าเพื่อนๆมีคำถามหรือว่ามีปัญหายังไงก็ฝากคอมเมนต์ไว้ทางด้านล่างนะครับ ฝากกดติดตามนะครับกด ถูกใจนะเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปวิดีโอต่อไปเนาะไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับ